เอารถกระบะยุคเก้าสิบไปเที่ยวราชบุรี มาดูสิว่าจะใช้น้ำมันไปทั้งหมดกี่บาท เฉลี่ยแล้วกี่กิโลลิตร เริ่มจับไมค์กับน้ำมันเต็มถังกับสภาพรถวิ่งไปแล้ว เจ็ดแสน กว่าโลนะฮะ เป็นรถตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อก็เลยไม่รู้ว่าเครื่องเคยฟิตไปแล้วหรือยัง แต่เบื้องต้นคิดว่าน่าจะยังไม่เคยฟิตนะ ก็สภาพเดิมๆเลยแหละ เจ็ดแสน กว่าโล แล้วทำการเช็คปั๊มดีเซล เปลี่ยนปลายหัวฉีดไปปีที่แล้วก็หมดไปหมื่นกว่าบาท ผมเติมลมยางแค่สามสิบเอ็ดหรือสามหนึ่งอ่ะ คุณฟังไม่ผิดนะ แค่สามหนึ่งทั้งสี่ล้อ เพื่อความนิ่มในการขับขี่ แทบไม่ย้วยหรอกนะ รถรุ่นเก่ามันเบา แล้วแหนบเนิบอะไรผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เอาเป็นว่านิ่มกว่ารถแท็กซี่แล้วกันอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไปเติมทีสามสิบหก สี่สิบอย่างนี้ แล้วก็มาอวดประหยัดน้ำมันแบบนี้ก็ไม่เอานะ นั่งทีแข็งชิบหาย แล้วคนที่อยู่ในรถก็มีทั้งหมดสามคน กับกระเป๋าเสื้อผ้าก็มีเท่านี้แหละนะ แล้วเราก็ขับเข้าไปที่ตัวเมืองราชบุรีนะฮะ ตลาดเก่าโค้ยกี่นะเห็นหลายที่แล้ว จังหวัดรองเนี่ยไม่ใช่จังหวัดท่องเที่ยวนะ โอ้โห ร้านไม่ค่อยจะเปิดกันนะ ปิดกันโคตรเยอะนะ ผมมีมาวันแรก แล้วก็มาวันสุดท้ายเหมือนกันไม่ต่างกันเลย แล้วอันนี้ก็มากินร้านมัทฉะชาเขียว ร้านเนี้ยคนแน่นคนเยอะ เพราะว่าอินฟงอินฟู พวกยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ก็มาแนะนำให้มาที่นี่ ต้องมานะ ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ กับต่างจังหวัด อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงนะฮะ ก็ใครเป็นสายมัทฉะก็ลองมากินดู เลือกเป็นลาเต้มัทฉะแก้วละหนึ่งร้อยบาท ถูกที่สุดแล้ว ซื้อมาเพื่อลิ้มลองรสชาตินะฮะ แล้วก็นี่คือลุงเจ้าของร้านเป็น signature ของร้านเขา แล้วเราก็ออกเดินทางมาต่อที่วัดมหาธาตุวรวิหาร ขับมาไม่กี่กิโลเองนะ พอมาเห็นของจริงก็รู้สึกทึ่งนะฮะว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งต่างจากอยุธยานะ ที่เป็นแบบค่อนข้างจะทรุดโทรมนะฮะ แต่ที่นี่ดูแบบรายละเอียด detail ยังอยู่ครบอยู่เลย แล้วเราก็ไปกันต่อครับ สวนผึ้งนะฮะ เป็นอำเภอที่ติดกับประเทศพม่าแล้วนะครับ เส้นทางก็จะดันเนินเป็นซะส่วนใหญ่ละ อาจจะดูรอบเครื่องนะ วิ่งร้อยนิดๆนี่ล่อไป สองพันแปดร้อย ละ วิ่งร้อยหนึ่งประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อ่ะนะ ตอนเย็นก็มากินที่นี่นะฮะ โอลิเวอร์วิว เจ้าของรีสอร์ทแนะนำมานะฮะ อ่า ให้ดูบรรยากาศสวนผึ้งนะครับ รอบล้อมไปด้วยภูเขา feel แบบเขาใหญ่นะ อาหารก็ถือว่าอร่อยเลยแหละ ถือว่าถูกใจนะ ดีกว่าไอ้พวกตามติ๊กตงติ๊กต็อก วู้ มานอนรีสอร์ทสวนผึ้ง สามคน หนึ่งคืน สองพันแปดร้อย บาทครับ รีบออกเดินทางตั้งแต่เช้าเพื่อมาตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะ นี่ หกโมงยี่สิบสี่ ไม่ไกลจากรีสอร์ทสักเท่าไหร่นะฮะ อยู่ในสวนผึ้งนี่แหละ ตลาดโอ๊ะป่อย มาถึงก็ประมาณ หกโมงสามสิบห้า นี่ขนาดมาเช้าแล้วเนี่ย ดูรถก็หลั่งไหลกันเข้ามานะฮะ ที่จอดรถแทบจะไม่มีแล้วเนี่ย อันนี้จอดที่วัดนะ ตรงตลาดอะไม่มีที่จอดรถนะฮะ ถ้าจากจะมาจอดเนี่ยต้องมาจอดที่วัดตรงข้ามกับตลาด แต่ถ้าวัดเต็มนู่นที่จอดรถแม่งอยู่ไปทั้งไกลอะคือเดินกันหงำเหงือกอะแล้วก็มีรถรับส่งแหละ แต่คือเตรียมข้อมูลมาแล้ว จอดวัดเนี่ยใกล้ที่สุด แต่ต้องมาเช้าๆนะฮะ ตลาดอะค่อนข้างเล็กมากๆ อย่าคาดหวังนะฮะ ตอนเจ็ดโมงกว่าๆพระจะล่องแพมาบิณฑบาตนะครับ ผมมาชมไม่ทัน มาถึงอ๋อพระขึ้นกันหมดแล้วนะ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากๆนะครับ แล้วพอพระบิณฑบาตเสร็จอ่ะ พระก็จะเดินกลับขึ้นวัดนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะล่องแพกลับ เอาเดินกลับ อ่ะ อันเนี้ยสายๆนี่คนก็หลั่งไหลกันมาเยอะมากๆ แน่นเลยอะ ตลาดมีนิดเดียวนะ อย่าคาดหวังจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ ออกจากตลาดก็เก้าโมงกว่านะฮะ อ่า ให้ดูสภาพจราจรนะครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามา อ่า ดูที่จงที่จอดนะฮะ จอดกัน อื้อหือ ขับมาต่อที่ฟาร์มแกะเซเนรี่วินเทจฟาร์ม อยู่อำเภอสวนผึ้งนะครับ ค่าบัตรเข้าตามป้ายนี้เลยนะครับ ผมซื้อไปสามใบ สามคน ห้าร้อยบาท
และ step แรกที่เราจะให้ทำคือต้อนไปหาคุณผู้ชมใกล้ๆเลยค่ะ ริมรั้วสีขาวซ้ายมือก่อนเลยนะคะ นี่ไป say hi hello good afternoon ค่ะทุกคน น่ารักใช่ไหมล่ะ เห็นใกล้ๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นอกจาก Scenery Vintage Farm เท่านั้นค่ะ มือได้กับน้องๆเลยค่ะ หนึ่งสองโดดจ้ะเฮ้ยเลย หนึ่งสองโดดจ้ะเฮ้ยอ่ะโอ้อันนี้แหละ หนึ่งสองโดดจ้ะเฮ้ยโอ้โห ถึงขั้นน้ำลายไหลเลยทีเดียว
หลังดูโชว์จบก็มาให้อาหารแกะกันต่อนะครับ อันนี้ราคาก็รวมอยู่ในบัตรแล้วไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะฮะ แกะเขาก็เลี้ยงอยู่หลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เอาบัตรมาแลกไอติมนมแกะได้อีกหนึ่งโคนนะครับ แล้วเราก็ออกเดินทางไปต่อที่แก่งส้มแมวต่อนะฮะ ขอเตือนตรงนี้ก่อนเลยนะว่าถ้าใครใช้ True Move อยู่เนี่ย เนี่ยขับไปเนี่ยแค่สวนผึ้งเองเนี่ยแก่งส้มแมวเนี่ย สัญญาณโทรศัพท์แม่งไม่เหลือสักขีดอะไม่มีเลย อินเทอร์เน็ตนี่ไม่ต้องพูดถึงขับขับไปนี่ จี พี เอส หายแล้ว อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ย ดีนะตอนกลางวันเนี่ย แต่ถ้ากลางคืนนี้ไม่โคตรหลอนเลยเหรอวะ ไฟเฟยก็ไม่มี เลี้ยวไปเลี้ยวมาดันเขาเนี่ย โอ้โห หลอนแน่นอนกลางคืนเนี่ย แล้วตลาดโอ๊ะป่อยผมลืมบอกไปว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไม่ได้เรื่องเลยนะ คือไปสแกนจ่ายนี่หมุนติ้วติ้วงงงง ดีนะมีเงินสดเนี่ยไม่งั้นไม่รอดอีกเว้ยแต่อันนั้นน่ะสัญญาณโทรศัพท์ยังมีอยู่โทรหาคนในครอบครัวได้อยู่แต่อินเทอร์เน็ตอ่ะไม่มีเลยนะ อันนี้มาถึงอุทยานแก่งต้มแมวแล้วฮะ นวดเท้าอย่างดีนะฮะหิน ยิ่งเดินยิ่งปวดเท้าไปหมดแล้วจะสี่โมงเย็นแล้วน้ำยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลย ข้อดีอย่างหนึ่งที่รถรุ่นเก่ามีในสิ่งที่รถปัจจุบันกลับไม่มีนั่นก็คือรถมีขนาดที่เล็กเสา เอ บี ซี เนี่ยเล็กเนี่ยมองทะลุปุโปงขับง่ายขับคล่อง ถ้าเป็นรถกระบะตัวเตี้ยเนี่ยขับง่ายเหมือนรถเก๋งเลยนะเนี่ยมันมองฝากระโปรงได้ง่ายดูรถเก๋งปัจจุบันนี่มองหาอะไรไม่เห็นเลยอะ เติมเผื่อไปก่อนสามร้อย กลัวระหว่างทางรถตรงรถติดอันนี้ยังอยู่นอกเมืองอยู่เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าสายไฟไม่ได้ต่อหรือยังไงหรือรุ่นนี้มันไม่มีไม่รู้ไฟแจ้งเตือนน้ำมันใกล้หมดอ่ะมันไม่มี แล้วถังน้ำมันมันเล็กด้วยแหละ ถังแค่ห้าสิบกว่าลิตรเองมั้ง เติมน้ำมันสามร้อยได้เท่านี้ เพื่อให้เห็นภาพว่ารถยุค เก้าสิบ ขับง่ายขนาดไหนอ่ะ ผมเอาคันเนี้ยไปจอดคู่กับ Mitsu Xpander อ่ะ แล้วผมมองด้านข้างรถอ่ะเฮ้ยจากพวงมาลัยจนไปถึงสุดหน้ากันชนรถอ่ะ แม่งเท่ากันเลยโอ้โหเฮ้ยนี่รถเก๋งเครื่องพันห้านะเว้ยแล้วนี่รถกระบะโฟวินและมิตซูอ่ะหน้ามันทิ่มอ่ะมองฝากระโปรงหน้าไม่เห็นแน่นอนแต่คันเนี้ยมองฝากระโปรงหน้าเห็นใช่ไหมดังนั้นกลายเป็นว่ารถกระบะโฟวินคันนี้ขับง่ายกว่ารถเก๋งอีกด้วยซ้ำ ดังนั้นไม่ต้องไปพูดถึงรถกระบะปัจจุบันเลยแม่งหน้าโคตรยาวอ่ะ ขับไปต่อที่นครปฐมหอภาพยนตร์ ก่อนเข้าเนี่ยต้องมาแลกบัตรเข้าก่อนนะครับโดยใช้บัตรประชาชนเนี่ยเขาให้เข้าชมฟรีนะครับ สถานที่นี้ค่อนข้างกว้างใหญ่เดินกันโอ้สองชั่วโมงได้อะสองชั่วโมงได้อะ กว้างใหญ่แล้วก็มุมถ่ายรูปอะไรเนี่ยเยอะแยะสาระความรู้นี่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เขาจำลองเป็นของร้านโทมัสเอดิสันเจ้าของผลิตหลอดไฟอ่ะ เนี่ย ตู้ดูหนังสมัยก่อนอ่ะแม่งให้ดูผ่านช่องแค่เนี้ยเราก็เก็บตังค่าดูอ่ะแล้วมันเป็นหนังสั้นแบบเหมือนหนัง ติ๊กต็อก อ่ะ สั้นมากๆอ่ะให้ดูแค่เนี้ยแล้วก็เก็บตังค่าดูอ่ะ นะฮะ นี่ก็ จำลงจำลองการถ่ายนงถ่ายหนังนะเออเป็นแบบไหนก็ให้ประชาชนมาเรียนรู้มาดูในมุมมองของผู้กำกับอะไรอย่างนี้ ทริปนี้วิ่งไปทั้งหมด หกร้อยสิบเก้า สองร้อย เมตรนะฮะ เหลือแค่เนี้ย เติมไปทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบสาม บาท สรุปค่าน้ำมันกันนะครับ เติมราชบุรีไป สามร้อย บาท ได้มา เก้าจุดแปดศูนย์เจ็ด ลิตร แล้วก็กลับมาบ้านเติมให้เต็มถัง หนึ่งพันแปดสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์ ได้มา สามสิบห้าจุดห้าสามหนึ่ง ลิตรนะฮะ น้ำมันกรุงเทพถูกกว่าราชบุรี สิบ สตางค์นะครับพี่น้อง แล้วเนี่ย รถแม่งถังน้ำมันเล็กแม่เติมจากก้นถังเต็มถังนี่ สามสิบห้า ลิตรกว่าๆเองอะ มีการรถสี่ประตูถังน้ำมันคนละถังกับรถแคปรถตอนเดียวด้วยนะ เฉพาะ ที เอฟ อาร์ มั้ง พอหลังจาก ดีแม็ก ขึ้นไปมันก็เป็นถังเดียวกันละนะ แล้วเราก็สรุปค่าใช้จ่าย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท ได้มา สี่สิบห้าจุดสามสามแปด ลิตร วิ่งไป หกร้อยสิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรนะฮะ เฉลี่ยแล้ว สิบสามจุดหกห้าเจ็ด ลิตร กันรถสี่ประตู โฟร์วิน เครื่อง สองพันแปด เทอร์โบนะครับ ไมล์ เจ็ดแสน กว่าโล แล้วก็ ลมยางเติมแค่ สามสิบเอ็ด นะครับพี่น้องนะ ต้องพูดรายละเอียด detail ด้วยฮะ แล้วยางก็ใส่เป็น ยางหน้าเรียบดันลอป ซึ่งคิดว่ามันมีส่วนช่วยในการประหยัดน้ำมัน แล้วไอ้ที่มันทำให้มัน rate น้ำมันไม่น่าเกลียดก็เป็นเพราะว่าเช็คปั๊มหัวฉีดมาแล้วนะฮะ เออแล้วโดยรวมที่ขับไปนี่รถไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะ ก็ติดตามแยกไฟดงไฟแดงตามสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็ ดันเนินดันเขาอำเภอสวนผึ้งแค่อำเภอเดียวแหละที่หลักๆเนี่ย แล้วก็ขับไม่เกินร้อยเป็นหลัก ร้อยสิบนี่โดยรวมไปกับ ยี่สิบโลได้มั้ง ไม่เกินสามสิบโลหรอกที่เหยียบแช่ร้อยสิบอ่ะ อันนี้เฉลี่ยคร่าวๆเหมาๆรวมๆนะฮะ ร้อยยี่นี่โคตรน้อยนะ เพราะว่ารอบเครื่องมันสูงไง ก็เลย save save เทอร์โบไว้ก่อน รถแม่งเก่า ก็ประมาณไม่เกินร้อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกขอบคุณครับ